สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับสู่ วิจารณ์ยับบนผืนสักหลาดนะครับ ก็พบกับผมและอีกแล้วนะครับ ตัวจิ๊กโกมลนะครับสยมตันเซียนะครับ ตอนนี้นะครับก็ 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดโคราชนะครับ อำเภอไม่ใช่อำเภอสิเขาเรียกบ้านหนองขอนนะครับ <coughs> นะครับ บ้านหนองขอนนะครับ หรือสมาคมสนุกเกอร์ชาวหนองขอนนะครับ ซึ่งขออธิบายหน่อยนะครับว่าหนองขอนคือเป็นเหมือนเป็นหมู่บ้านนะครับ เส้นหนึ่งที่สามารถทะลุเข้าไปในตัวจังหวัดได้นะครับ ซึ่งในซอยนี้นะครับในมากลางวันเนี่ยมีแต่ของอร่อยๆกิน ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ มีส่วนของภาครัฐ นะครับ เยอะแยะเลยผมก็ไม่รู้อธิบายไง แต่วันนี้ ผมมีโอกาสได้มานั่งคุยนะครับ กับ เจ้าของสถานที่นะครับ ก็คือ คุณโอมหนองขอนนะครับเอ้าคุณโอมสวัสดีครับ นะครับ ก็ วันนี้ก็ที่ให้ผมมานะครับ ก็ มานั่งปรึกษากัน มานั่งปรึกษากันนะครับ เกี่ยวกับ การ จัดงานนะครับ สนุกเกอร์ นะครับ NK โคลับ 2024 Handicap ครั้งที่1นะครับ ก็รายการนี้นะ ชิงเงินรางวัลกว่า 50,000 บาทนะครับ ก็แชมป์ก็ 25,000 บาทนะครับ รองแชมป์ก็รับ 10,000 บาทนะครับ 3-4 ก็ 5,000 นะครับ เบรกสูงสุดก็ 5,000 บาทนะครับ 50 แต้มขึ้น 6 แดงหัวโตก็แผ่นละพันนะครับ เดี๋ยวขอถามความรู้สึกนะครับว่าทำไมถึงอยากจัด
ก็ อยาก ให้นักสนุกเกอร์นะครับ ที่ คือแต่ก่อนเนี่ยที่เรา รู้จักสนุกเกอร์สมัยผมเป็นเด็กเนาะ
ครับ
ก็คือมัน เกี่ยวกับวงการการพนันอะไรเนี่ยพ่อแม่ไม่ค่อยอยากจะให้เข้ามาเล่น แต่วันหนึ่งที่เราได้ก้าวเข้ามาทำ โต๊ะสนุกด้วยตัวเอง
ครับ
เราเลยอยากจะยกระดับ ให้กีฬาสนุกเกอร์เนี่ยเป็นกีฬาที่แท้จริง ครับอยากจะให้ทุกคน ได้แสดงฝีไม้ลายมือ ครับในเกมการแข่งขันครับ
คือในวัตถุประสงค์เนี่ยคืออย่างแรกเลย คือในตั้งแต่ปากซอยเนี่ย บ้านหนองขอนมานะครับ จนถึงสุดซอยที่จะไปทะลุเขื่อนที่ไปจะทะลุเชฟวันได้นะ อย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้น คือส่วนหนึ่งอยากจะพัฒนา
ครับ
ในเขตนี้นะครับ จนถึง ระดับ จังหวัดของโคราช
ใช่
นะครับเลยอยากจะจัดรายการนี้ขึ้นมานะครับรายการนี้ไม่ใช่รายการใหญ่นะครับแต่เจ้าของสถานที่ก็คือคุณโอมเนี่ยคือทำด้วยใจนะครับ อยากจะ พัฒนาวงการสนุกเกอร์นะครับจังหวัดโคราชนะครับให้มี ความมาตรฐานนะครับก็เลย เชิญผมมาพูดคุยนะครับ ซึ่งรายการนี้จะระเบิดความมันนะครับ ในเดือน พฤศจิกายน นะครับจะระเบิดความมันในเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็เลยมาพูดคุยนะครับวางแผนงานนะครับต่างๆแล้วก็จะพาชมสถานที่นะครับอาจจะเล็กๆกระทัดรัดนะครับแต่คุณภาพ นะครับคุณภาพครับแก้วแน่นอนเดี๋ยวส่วนสถานที่เดี๋ยวผมให้แอคโก้นะครับ แนะนำนะครับ แล้วโดยปกติเนี่ยคุณโอมเนี่ย แทงสนุกเกอร์เนี่ยอยู่ใน weight ไหน
ผมก็เคยไปแข่งขันก็อยู่บวก14แต้มครับ <laughs> ไม่ได้มือดีอะไร
อ๋อ แต่ชอบนะ
ชอบครับ
แล้วโดย พื้นฐานแล้วเนี่ย นอกจากทำธุรกิจสนุกเกอร์แล้ว เราทำอาชีพอะไร
ผมรับ ทำงานรัฐวิสาหกิจครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
คือรับราชการนะครับรับราชการด้วยนะครับอาชีพหลักนะรับราชการนะครับแล้วก็ ทำธุรกิจโต๊ะสนุกเกอร์ควบคู่ไปด้วยนะครับ ก็ในรายการนี้นะครับ มือดีๆโคราชนะครับมาแน่นอนนะครับมีการถ่ายทอดสด นะครับทางเพจ NK Snooker โคราชนะครับแล้วก็เพจวิจารณ์ยับบนผืนสักหลาด นะครับ โอ้นี่ครับตอนนี้ก็ นะฮะ10 ล้อ ไปแล้วนะครับลูกค้าของคุณโอมนะครับไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบ้านๆจริงๆนะครับเป็นบ้านๆนะครับเดี๋ยวผมให้แอดโก้นะครับเก็บบรรยากาศแล้วก็ จะ ฝาก ให้ทางแฟนเพจวิจารณ์ยับนะ ได้ชมกันว่าสถานที่เล็กๆนะครับสถานที่เล็กๆนะครับเราก็สามารถ จัดให้เป็นมหกรรมกีฬาสนุกเกอร์ได้นะครับไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นสถานที่ใหญ่รายการใหญ่เงินรางวัลใหญ่รางวัลสูงไม่ใช่นะครับ เพราะในรายการนี้รับเฉพาะคนในจังหวัดโคราชเท่านั้น
ครับผม
คือ โคราชมี สิ้นสุดที่อำเภอไหน
เริ่มต้นถ้ามาจากกรุงเทพก็เริ่มต้นจากปากช่อง สิ้นสุดที่
<laughs> พี่ไม้
พี่ไม่เหรอ
ใช่ไหมออกไปทางนู้นอ่ะ พี่ไม้สีดา
มันหลายทางครับ
โอเคก็เอาเป็นว่า คือ ถ้าคุณหน้าคุณตาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่คุ้นหน้ามาสมัครเอาบัตรประชาชนท่านมาด้วย
ใช่
เอาบัตรประชาชนท่านมาด้วยเพราะว่า เราเอาเฉพาะคนในโคราชจริงๆเพราะในรายการนี้มีแต้มต่อนะครับไม่ใช่ว่าคุณเติ้ลเนี่ยโอ้ยไปฟ้าแชมป์รายการแสนมา จะมาแบบว่าไม่มีนะครับต้องต่อแต้มกันนะต้องมีแต้มต่อมีแฮนดิแคปนะครับก็ชื่อเขาก็บอกแล้วอยู่แล้วนะครับว่า NK โคราชคัพนะครับ2024นะครับแฮนดิแคปครั้งที่1นะครับครั้งที่1เดี๋ยวเราจะให้แอคโก้นะครับ พาชม นะครับสถานที่ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับส่วนผมและคุณโอมในวันนี้ก็ถือว่าได้เวลาสมควรนะหอมปากหอมคอก็ดึกแล้วนะครับ ก็ดึกแล้วผมก็มีภารกิจในวันที่15นะครับ ในงานที่สปป.นะครับชิงเงินรางวัลกว่า100 ล้านนะครับ โอ้โหกีบนะไม่ใช่เงินไทยนะครับ <laughs> เป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 180,000 บาทนะครับเงินรางวัลรวมนะก็ถือว่า ไม่เล็กนะครับ จัดโดยทีมงานแดงน้อยสนุกเกอร์นะครับปีนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ผู้จัดก็เป็นคุณวุฒิหนองคายนะครับ ในงานนี้นะก็มีมือชั้นนำระดับประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกิ๊ก พิสุโลนะครับพี่เคนะครับแล้วก็ ไอ้เจ้าฉลามนะครับคุณก๊อฟบังพระนะครับมือชั้นนำของประเทศไทยไปกันหมดนะครับเพราะว่าเจ้าบ้านสู้ <laughs> นะครับก็วันนี้ผมและคุณโอมนะครับก็ลาท่านไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้าอ้าวสวัสดีครับ